ทำอะไรครับรุ่งครับ
ครับก็มารับแผ่นครั่งครับแผ่นครั่งลำตัด
ครับ มันมันเป็นมีความสำคัญยังไงครับแผ่นครั่งชุดนี้
อ่าเป็นแผ่นครั่งที่ ได้เพิ่งจะได้สัมภาษณ์กับลูกหลานท่านนะครับ
ลูกหลานของใครเอ่ย
คือคือของคุณแม่เคลือบครับ คุณแม่เคลือบเป็นเอ่อเป็นแม่ของลำตัดนายผูกชลบุรี แล้วก็ได้คุยกับลูกสาวนายผูกครับ ยุคโบราณเลยก่อนที่แม่เคลือบจะมาเป็นลำตัดก็เป็นแม่เพลงฉ่อยมาก่อนแม่เคลือบถือเป็นลำตัดผู้หญิงยุคแรกๆครับ
อ๋อครับ ครับคือประมาณเอ่อปีไหนครับรุ่งพอทราบไหมครับ
โอ้ลุงไม่แน่ใจเลยครับ
กะได้ไหม <chuckles> และแผ่นนี้นี่หน้าแผ่นนี้มันเขียนว่าอะไรบ้างครับเช่นตัวเช่นแผ่นไหนบ้าง
อันอย่างอันนี้นะครับก็ลำตัดคณะคลองท่าไข่คลองท่าไข่ก็คือลำตัดฉะเชิงเทราครับ นายสะโอดถือเป็นลำตัดตัวดังที่สุดในยุคนั้นครับ
ครับ
เป็นลำตัดยุคแรก จริงๆลำตัดเป็นของกรุงเทพนะครับเกิดในกรุงเทพ แต่ว่าลำตัดดังเนี่ยจะอยู่ทางคลองท่าไข่ก็คือนายสะโอดจะดังที่สุดในยุคนั้นส่วนทางกรุงเทพก็จะมีนายบัวเขียวอะไรอย่างเงี้ยครับดังมากแต่คือก็ขึ้นชื่อที่สุดคือคลองท่าไข่และอีกอย่างคือเป็นคนเอ่อเป็นคนพุทธเชื้อสายจีน
อ๋อเหรอครับ
ไม่ได้เป็นอิสลามในเพลงก็จะมีร้องว่าเอ่อถ้าเป็นเป็นเป็นอิสลามคงจะร้องได้ดีกว่านี้อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อเหรอครับๆอายุประมาณเท่าไรอะครับรุ่นไหนรุ่งพอจะสืบได้ไหมครับ
ท่านได้ถ่อมตัวไว้ในแผ่น โอ้โหครูสะโอด ลุงไม่แน่ใจเลยครับ
อ๋อครับๆ
มันยุค ยุครุ่นรุ่นรัชกาลที่หกมีอยู่แผ่นหนึ่งครับเป็นเอ่อเรียกลำชมสยาม นายสะโอดร้องอธิบายหมดเลยว่าเข้ามาในกรุงเทพ มาเจอคนเล่นนกเล่นอะไรแล้วก็ถนนเพิ่งลาดยางมะตอยอาจจะ
อ๋อ
ระบุอายุได้จากตรงนี้ ที่แตกต่างจากคนอื่นคือน้ำเสียงครับน้ำเสียงจะใหญ่ชัด ร้องคมชัดมากซึ่งในแผ่นเดียวกันก็เช่นนายหล่นนายสำเภาก็สู้ไม่ได้
อ๋อครับเอ่อเนื้อหาส่วนใหญ่ที่เมื่อก่อนเขาว่ากันบันทึกเป็นแผ่นเสียงนี้ว่าด้วยอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการประชันมากกว่าครับคือชายร้องไปผู้หญิงก็แก้
อ๋อครับ
แล้วก็มีชุดพิเศษก็คือสองคณะประชันกันก็จะเป็นผู้ชายกับผู้ชาย จะว่ากันถึงขั้น เราอาจจะฟังกันไม่ได้ในยุคนี้
<laughs> แล้วเป็นแผ่นตราอะไรครับจำได้ไหมครับ
ถ้าเป็นนายสะโอดเท่าที่ลุงได้เจอนะครับก็จะเป็นตาหมาเหลืองเป็นหลักเลยแล้วก็จะมีตาหมาสีแดงแล้วก็มีโคลัมเบียสีเขียวครับ
อ๋อแล้วมามาหมดท้ายๆนี่คือช่วงไหนหรือว่าแผ่นตราอะไร
มีคนพูด น่าจะเป็นตาโคลัมเบียสีเขียว
โคลัมเบียสีเขียวที่บอกว่าน่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตของ
ครับใช่ครับก็ช่วงสุดท้ายที่ที่ได้ฟังมาคือเสียชีวิตในเรือ มาอัด อัดเพลงเสร็จกลับไปก็เสียชีวิตแถว ๆบางเขนนี่เอง <chuckles> ครับ
อ๋อ อ๋อไม่ไม่ทันได้ฟังแผ่นสุดท้ายของตัวเองใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ก็ท่านก็เสียชีวิตก่อน
นะครับ เอ่อ ถ้ารุ่น เอ่อ ลึกไปกว่านายสะโอดเนี่ยมีใครอีกบ้างไหมครับ
รุ่นลึกไปกว่า
ที่เราเห็นในแผ่นเสียงทั้งหลาย
ลุงเห็นคือนายจร
อ๋อก็เป็นรุ่นนั้นเลย
ครับ แต่ว่าเป็นระนาดรับ
อ๋อครับ
สันนิษฐานก็คือ ตาม ตามความคิดของลุงนะครับ ลำตัดก็คือ เอ่อ เพลงที่ตัดให้สั้นลง
อืม
ก็ไม่ได้ร้องแบบลำตัดแบบนี้ ร้องเหมือน เหมือน เหมือนไทยเดิมเลย
อ๋อ ก็เหมือนเพลงสองชั้น เพลงอะไรทั่ว
ใช่ใช่
ๆ ไปนี่คือโบราณที่เราเห็นต่าง ๆ เหล่านี้
ใช่ครับ เป็นแผ่นตาเสือยุครัชกาลที่ ห้า
ใช่ไหมครับ แล้วที่รุ่งเก็บสะสมเนี่ย รุ่งฟังอะไรในนี้ หรือว่าเรียนรู้อะไรจากในนี้ครับ
ก็จะถอดทำนองครับ ถอดทำนองต่าง
อ๋อ
ๆ เอามาเป็นเพลงลอยปัจจุบัน
อ๋อ
ได้ใช้กันได้ว่ากัน แล้วก็บางเพลงที่ เอ่อ ได้ฟังในปัจจุบันครับ ในแผ่นมี ก็เอามาแก้ไขว่า ปัจจุบันร้องผิดพลาดตรงไหนก็กลับไปร้องเหมือนเดิม
อ๋อ ตอนนี้รุ่งก็มีคณะอยู่ใช่ไหมครับชื่อคณะอะไรเอ่ย
ใช่ครับ คณะรุ่งลิขิตครับ
อยู่ที
อำเภอบางเลน
่
จังหวัดนครปฐม
อา ครับ แล้วขนบเวลาเล่นปัจจุบันเนี้ยมันเป็นยังไงครับ
ปัจจุบันขนบก็ยังคงยึดแบบเดิมครับ แต่ว่าจะใช้ เอ่อ ความเร็วขึ้น
อ่า มันเริ่มต้นด้วยอะไรก่อน
อย่าง
สมมุติว่าพูดถึงงาน
สามชั่วโมงก็โหมโรงก่อน
อา
กลองรำมะนาโหมโรง
อา ครับ
ก็จะมีการขึ้นหน้ากลองหรือร้องปันตน
ปั่นอ๋อ
ครับร้องปันตน
ยังเหมือนเดิมอยู่
ก็จะมีผู้ชายขึ้น จะมีเพลงลอยออกตัวแล้วก็ลอยลง แล้วก็ผู้หญิงขึ้น
อา
มีร้องเพลงลอยออกตัวแล้วก็ลอยลง
ครับ
ยืนที่ สาม ก็จะว่ากันครับ
อืม ครับ จบลงด้วยยังไง หรือว่า
กบ จบลงก็ด้วยเพลงลา แต่ระหว่างที่เราร้องว่ากันก็จะมีเพลงลอยคั่นเพื่อเป็นการ
อา
อ่า สลายอารมณ์ตึงเครียดครับ
ซึ่งพวกนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเพลงอะไร ใส่เพลงอะไร
ใช่ครับอยู่ที่เราจะใช้เพลงอะไร
ใช่ไหมครับ
เราว่าไปผู้หญิงต้องแก้ได้เลย แต่ปัจจุบันคณะรุ่งก็มีครูซบคอยประพันธ์เพลงครับ
อา
ก็จะเปลี่ยนจากสมัยก่อนผู้ชายร้องไปเลย สาม ท่อน
อ๋อ
แล้วผู้หญิงก็ค่อยมาแก้ ปัจจุบันคน เอ่อ การดูได้อดทนมันน้อยลง
อ๋อ
ต้องท่อนต่อท่อนแก้ไปเลย
ต้องกระฉับกระเฉงให้รวดเร็วเป็นเพลงกลุ่ม
ใช่
เป็นเพลงโบราณ สอง ชั้น หรือว่าเป็นอะไรยังไงเอ่ย?
ก็ใช้บ้างครับเป็นเป็น
ใช้บ้าง
ถ้าทางลำตัดเรียก เรียกว่าเพลงลอย
เพลงลอยนะครับ
ก็คือเป็นเพลงใส่จังหวะเพลงไทยเดิมครับ
ครับ เวลาไปออกงานทีหนึ่งนี่สักกี่คนเอ่ย?
คณะรุ่งทั้งหมด
คณะหนึ่ง
สิบห้า คน ฝ่ายละ อ่า ฝ่ายละ ห้า บ้าง สี่ บ้าง แล้วแต่วันตรงกับวันทำงาน อะไรเงี้ยครับ
<chuckles> แล้วก็มี เอ่อ รำมะนาทีม
สี่ ใบครับ
สี่ ใบนะครับ ช่วงที่พีก ๆ งานเยอะ ๆ นี่คือช่วงไหนครับ?
ช่วงสงกรานต์ครับไม่ได้พักเลย
อ๋อ เหรอเหรอ
<chuckles> สงกรานต์จะไม่ได้พักเลย แต่ก็เป็น เป็นปี ปี ๆ นะครับ ปีนี้เพิ่งจะมีเยอะ
อา อ๋อ ไปถึงไหนบ้างอะครับ งานหาลำตัด
สงกรานต์นี้รุ่งเล่นแค่ในละแวกกรุงเทพครับ แล้วก็ไกลสุดก็เพียง
อ๋อ
อ่า สระบุรี วิหารแดง
อ๋อ ครับ เราได้สร้าง เอ่อ เอ่อ สมาชิกใหม่ ๆ ยังไงบ้างไหมครับ?
ก็ล่าสุด สอง ปีนี้ก็มีเข้ามาหัดใหม่อีก สอง คนแต่ลำตัดเข้ามาหัดน้อยมาก
อา
เพราะว่าด้วยระยะทางด้วยอะไรอย่างงี้ เพราะว่าบ้านรุ่งอยู่ไกลมากครับ
อ๋อ ชื่อคณะอะไรอีกทีนะ?
คณะรุ่งลิขิตครับ
มีเฟซบุ๊ก มีเพจอะไรติดตาม
มีแฟนเพจครับ แฟนเพจ
อ๋อ
ลำตัดคณะรุ่งลิขิต
อ๋อ เข้าไปดูได้นะ
ครับอันนี้ว่าลำต้นไม้ ลำตัดต่อกรลำต้นไม้ก็จะร้องเป็นทำนองมอญนะครับ
ครับ
โอละนายเตเอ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 ชิงวับกระปงเถงปงชิงวับชิงวับกระปงเถงปง ต้องต้องเดินเนื้อไหมครับ
อ๋อ ไม่เป็นไร อา อันนี้ก็คือเป็นทำนองมอญ
<laughs> ครับ
มันมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับ?
ก็ลำตัดจะมี เอ่อ ทำนองหลักๆนะครับ ก็เป็นทำนองของทางลำตัดจะมีทำนองโศก ทำนองกลาง ทำนองกระพือ
อ๋อ
ทำนองจักรารุณ จักราก็เหมือน เอ่อ คนที่เก่งมาประชันกันอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่ยุคนี้จะเป็นหลักๆเลยที่ลุงฟังคือทำนองกระพือกับทำนองแขกเยอะมากครับน่าจะเป็นความนิยมในยุคนั้นนะครับ
กระชับ อ๋อ ครับ
แต่ทำนองแขกนี่มันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะลำตัดมาจากแขก
ๆ ครับ ๆ ๆ แล้วรุ่งมองอนาคตของลำตัดเป็นยังไงบ้าง เรื่องของอาชีพ
ก็
หรือเรื่องของการเผยแพร่ส่งต่ออะ
ปัจจุบันลุงว่ามันดีขึ้นกว่า สิบ ปีที่แล้วนะครับ ลุงหัด เริ่มหัดจาก สิบ ปีที่แล้ว ปัจจุบันมันมีทางมหาลัยได้ทำค่าย หาคนมาหัด
อ๋อ
หัด หัดทั้ง ทั้งเพลง หัดทั้ง เอ่อ กลองครับ กลองนี้สำคัญมาก ตัวลำตัดนี่ได้ สองสาม วันหัดเล่นก็ร้องได้เลย แต่กลองหลักก็เป็นปีๆครับ กว่าจะออกงานได้จริงๆ
คนว่าต้องเรียนด้วยไหม
ใช่ครับ
ต้องเรียนด้วยใช่ไหมครับ?
เพราะว่าคน คนเป็น เป็นลำตัดก็ต้องรู้จังหวะกลองด้วย ไม่งั้นก็จะเข้ากันไม่ได้
คิดว่าแผ่นเสียงนี้จะเกิดประโยชน์อะไรยังไงบ้างครับ?
แผ่นเสียงชุดนี้น่าจะทำออกมาร้องเล่นกันในวงได้เยอะมากมายครับ
เอ๊ะอ๋อ คือมัน มันสามารถเอากลับเข้ามาใช้ใหม่ได้
ได้ครับได้ครับ
อ๋อ คือเป็นลักษณะเพลงอะไรต่าง ๆ เหล่านี้ใช่ไหมครับ?
ใช่ครับแล้วก็คัดเลือกเพลงที่ไม่หนักเกินไป เอามาใช้อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
มันก็เป็นความชื่นใจเหมือนกันนะครับ ว่าเพลงร้อยปีที่แล้วเอามาเล่นอีก <chuckles>
เออ นะครับ เอามาฟื้นมาอีกที ก็ถ้าใครสนใจเรื่องของกระบวนการลำตัด หรือแม้แต่ข้อมูลเก่า ๆ เนี่ย ตอนนี้ผมทยอยมอบแผ่นเสียงไปให้ทางรุ่งหมดแล้วนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
<chuckles> ก็ ก็ไปตามเอาที่นั่นแล้วกันนะครับ
ครับ
นะครับ เรามีว่าอะไรลาสักกลอนสิ
จะอาย <laughs> เอ่อเอาเป็นเพลงพ่อสะโอดก็ได้มั้งครับสั้นๆพอ คำเดียวพอ
อ่า
ลูกไม่เคยจากบ้านกันเลยนะท่านเจ้าข้า เพิ่งจากอกมารดาผมพลัดมาเอกี เปรียบเสมือนลูกนก ที่พลัดตกก่อไม้เห็นทีชีวิตผมจะต้องตายเสียแล้วคุณนายวันนี้ ครับ
อ่าขอบคุณมากครับรุ่งครับฝากไว้ด้วยครับดูแลต่อไปครับ
ครับ สวัสดีครับ อันนี้ว่าเกี่ยวกับต้นไม้เลยครับ
นะครับ
ก็จะออกทำนองมอญแล้วก็ว่าต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้แล้วลงกลอนกันให้ได้
อ๋อนี่เคยฟังมาบ้างไหมมี
เคยครับ เพราะว่าลุงลุงมีแผ่นแผ่นหนึ่งแผ่นสอง
มีอันนี้อยู่
แต่นี้สองครบชุดเลย
อ๋อ ก็อาจจะซ้ำบ้างอะไรบ้าง
ลักษณะลำตัดแต่โบราณเลยคือยืน ยืนแล้วครึ่งชั่วโมงเขาจะให้เวลาเลยครึ่งชั่วโมงว่าให้เต็มที่แล้วก็ลงเหมือนเหมือนหมอลำปัจจุบันเนี่ยครับเหมือนหมอลำหมอลำกลอน จะเล่นกันเป็นยืนยืน
อืม
เป็นยืนเป็นยกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับ
ยืนแปด
แต่นี้ตั้งเจ็ดแผ่นนะแปลว่ามันก็ยาวพอ
ยืน คือชุดนี้น่าจะมีอีกหลายยืนนะครับนี่คือแค่ยืนเดียว
อืม
ยืนเดียว แล้วจะยืนหนึ่งถึงเจ็ดไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
อ๋อเหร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 อ อ่านี่ก็ยืนแปดเหมือนกันแต่ว่าหน้าสิบอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม ครบชุดเลย
นี่นางเชื่อมนี่ไง
นางเชื่อมนางเชื่อมจะเสียงเล็กกว่าแม่เคลือบนิดนึง
แล้วที่คลองท่าไข่นี่มี ศิลปินมีแม่เพลงพ่อเพลงอยู่ไหมปัจจุบันนี้
ตอนตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
ครับ
คือรุ่นสุดท้ายคือแม่ทวินแม่ทวี แม่ทวินก็เพิ่งเสียชีวิตไป ได้ปีหนึ่งพอดี ก็เลยเหลือแม่ทวี
อ่าอันนี้
นั่นก็คือเป็นลำตัดฉะเชิงเทราที่ได้ตำราตำราของรุ่นเก่าครับตำราพวกนายสะโอดอะไรเงี้ยมา
อ๋อ
แล้วก็มาหัดกันเองโดยไม่ได้ไม่ได้สืบทอดอะไรเพียง
แต่ว่าครูก็เขียนได้บันทึกได้
ได้ครับนี้ว่าแก้กันว่าแก้กันน่าจะเป็น สองคณะครับ
บอกมาคณะอะไรอ๋อราชวัฒน์ฮะ
คณะราชวัตรกับคลองท่าไก่
อ่านายสำเภาราชวัฒน์
แต่ลุงฟังแล้วสู้นายสะโอดไม่ได้ อันนี้เพิ่งจะเคย เพิ่งจะเคยเห็นเลยครับ
คืออะไร
นางตุ๊กตาเนี่ย ครั้งแรกเลย
ชื่อคนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับชื่อคนนี้ครั้งแรกเลยลุงเพิ่งเคยเห็นเนี่ยอันนี้ลุงไม่เคยไม่เคยรู้จักเลย
อ่ะไปสืบกันต่อไป <laughs>
<laughs> มีอะไรให้ให้ตื่นเต้นอีกแล้ว
ครับ ดีครับ
ลำตัดคณะคลองท่าไข่ครับนางตุ๊กตาซึ่งไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน
ยังไม่ได้ยินชื่อคนนี้นะ
ครับ
เคยได้ยินไหม
ไม่เคยได้ยินเลยครับ
นะครับ
นางตุ๊กตา
ด้านหน้า รถไอ้เส้นหน้าหมามันโดดมาฆ่าลมลาน เอามาดอกคนดอกคน ดอกคนดอกคนดอก